ไวไวเกินไปนะ
อ๋อ
ไวเกินไปอัดบทยังไม่แน่นเท่าที่ควร
อ๋อคือการก่อสร้างยังไม่ได้มาตรฐานเท่าที่ควรใช่ไหม
ทำ ทำเท่าที่ควรนะก็อยากให้มาดูบ้างนะครับว่าเวลามันตรงไหนมันมันรีบรีบมาขุดมาเจาะให้มันเร็วๆขึ้นอ่ะ อย่าให้มันปูดเนินนานอ่ะเพราะว่าช่วงฝนตกนี่มันมันมันอันตรายมากประชาชนก็ต้องการให้ได้ดีกว่านี้แหละพูดถึงอะนะ
การควบคุมงานก็เป็นไปตาม รูปแบบของการทำงานก่อสร้างทางนะครับ ซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลหน้าฝนนะฮะเพราะนั้นการดำเนินการต่างๆอาจจะเป็นไปด้วยความยุ่งยากนะครับเพราะนั้นในการทำแต่ละขั้นตอนมันก็จะเป็น ไปในรูปแบบของที่ที่ควรจะเป็นก็คือค่อย ต้องเป็นไปตามรูปแบบที่เราทำการก่อสร้างนะครับ
แล้วมาตรฐานในการตรวจรับงานนะครับ
ตรงนี้ยังยังไม่ได้ตรวจรับงานนะครับตรงนี้ ซึ่งการตรวจรับงานก็จะมีคณะกรรมการนะครับ จากประธานที่ที่เป็นคนตรวจรับงานจะมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งเมื่องานแล้วเสร็จตรวจสอบ ปริมาณงานตรวจสอบในเรื่องของ การทำงานต่างๆมันถึงจะนัดตรวจทำงานได้ครับ
อย่างส่วนเส้นที่พี่รับผิดชอบอยู่ฮะคือเส้นไหน
เส้นที่รับผิดชอบอยู่ตอนนี้ก็คือเส้นสาย สุรินทร์สังขะช่วง จาก บิ๊กซีไปถึง แยกไอคิวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในในพื้นที่ที่ทำงานก่อสร้างถ้าเราได้มอบพื้นที่ให้ผู้รับจ้างไปแล้วนะครับก็จะเป็นพื้นที่ผู้รับจ้างจะต้องมาดำเนินการนะครับซึ่งส่วนนี้เราก็ได้เร่งรัดที่จะให้ผู้รับจ้างเนี่ยมาทำการซ่อมแซมตรงนั้นไป ซึ่งบางส่วนถ้ามันไม่ทันจริงๆทางกรมทางเองก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ในส่วนหนึ่งที่จะไปช่วยดูแลส่วนนี้นะครับ
เราพักกัน